ชัชชาติควงผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำเล่าปัญหาระบายคลองเปรมเร่งเพิ่มเครื่องสูบนายกรัฐมนตรีย้ำเฝ้าระวังจุดเสี่ยง เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่อาคารสำนักการระบายน้ำศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะเดินทางเข้าตรวจเยี่ยมศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วม สำนักการระบายน้ำพร้อมรับฟังแนวทางการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กทม พร้อมคณะให้การต้อนรับ นายเศรษฐากล่าวว่าจริงๆแล้ววันนี้มาให้กำลังใจ เพราะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วและหน้าฝนปีนี้มาเร็วทุกคนก็ทำงานได้เป็นอย่างดีไม่เป็นปัญหามากกับพี่น้องประชาชน แต่เนื่องจากว่าปีนี้ปรากฏการณ์ลานีญาทำให้ปีนี้มีฝนมากกว่าที่คาดการไว้ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสาน มีปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่กรุงเทพมหานคร ในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนช่วงลอยกระทง รัฐบาล และกทม.จึงต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน และพื้นที่ทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ พร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึง กทม.เตรียมการเฝ้าระวังและการประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง พร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเหตุการณ์เฉพาะหน้าในเรื่องปัญหาน้ำท่วมและการระบายน้ำ รวมถึงการเตรียมพื้นที่แก้มลิงเพื่อรองรับน้ำรอการระบายและเตรียมพร้อมรับมือน้ำเหนือหลากและน้ำทะเลหนุนด้วยรวมถึงการควบคุมปริมาณน้ำในคลองต่างๆต้องให้เกิดความเหมาะสมหากฝนตกน้ำทะเลหนุนก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ นายเศรษฐากล่าวว่ากำชับให้กทม.ดูแลชุมชนแออัดที่มีกลุ่มเปราะบางอาศัยอยู่แม้จะไม่ได้มีน้ำฝนที่ตกลงมามากแต่ในชุมชนแออัดก็จะได้รับผลกระทบมากที่สุด เช่นชุมชนบ่อนไก่เขตคลองเตยที่เคยได้ไปลงพื้นที่มาพร้อมกับสั่งการให้กทม.จัดตั้งเครื่องสูบน้ำและขุดลอกคูคลองหากมีโอกาสตนจะร่วมลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วย และที่ถามเรื่องพื้นที่ชุมชนเปราะบางไม่ใช่เป็นการจับผิดแต่เพื่อเป็นการไปช่วยกันทำงานโดยรัฐบาลพร้อมที่จะบูรณาการความร่วมมือในการทำงาน นายชัชชาติกล่าวว่าศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมเปรียบเสมือนสมองที่คอยสั่งการตีหนึ่งตีสองหากเกิดเหตุน้ำท่วมโดยตนก็จะมาฟังบรรยายสรุปที่นี่แล้วค่อยสั่งการก่อนค่อยลงพื้นที่สำหรับปัญหาน้ำมีอยู่สี่ชนิดคือน้ำเหนือน้ำฝนน้ำหนุนและน้ำท่าที่มาตามทุ่งหากมารวมกันก็จะเป็นปัญหาเช่นเดียวกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายชัชชาติกล่าวว่าหลักการคือต้องดูแลทั้งเส้นเลือดหลักและเส้นเลือดฝอย เส้นเลือดหลัก เช่น อุโมงค์ระบายน้ำและคลองขนาดใหญ่ ซึ่งได้เร่งขุดลอกทำอุโมงค์ระบายน้ำเป็นเมกะโปรเจกต์ไปแล้ว ส่วนเส้นเลือดฝอยกทมมีท่อระบายน้ำกว่า หกพัน กิโลเมตร ซึ่งได้ร่วมมือกับทางกรมราชทัณฑ์และเอกชนในการลอกท่อระบายน้ำแล้ว ด้านนายสุราชเจริญชัยสกุลผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำกล่าวว่ากทมมีฝนเฉลี่ยในรอบ สามสิบ ปีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนตกอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กทมได้สร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยา แปดสิบแปด กิโลเมตร อีกทั้งยังมีคลองสายหลักในการระบายน้ำประกอบด้วยคลองเปรมประชากร คลองลาดพร้าว คลองแสนแสบ คลองพระโขนง คลองประเวศบุรีรมย์ และคลองภาษีเจริญ นายสุราชกล่าวว่าปัญหาที่พบอยู่ขณะนี้คือการระบายน้ำในคลองเปรมประชากร ซึ่งมีการก่อสร้างเขื่อนและบ้านมั่นคง ทำให้ระบายน้ำได้ช้ากทมจึงเพิ่มเครื่องสูบน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเขตดอนเมือง